ทันทีนะแสดงว่าอันนี้นะคะเป็นแนะนำนะให้ทุกท่านพร้อมนะก่อนเวลา ประชาสัมพันธ์เรื่องเดินทาง
เปลี่ยนอิริยาบถได้สี่อริยทราบนะหลวงพ่อท่านทรงงานทำงานตลอดเวลา
โสโรปาย สังฆังนามามิ มะยัง ภันเต ติสรเณนะสห
พุทธังสรณังคัจฉามิ อาภารณะมันธนาวิภูสนทานา ระเมสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิอัฏฐสิกขาปทานิสีเลนะ โตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู
นะคะหลักสองหลักสองนะ
มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทโธเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังสุหุติตังสุขโนสุโมหุโตจะสุยิทังพรหมจาราขินังมโนกัมมังปณิทิเตปะทังพรหมจาริสุปทา ปทากินานิก มโนกัมมังปณิทิเตสักยานังนันทิวากินังมโนกัมมังพย Maṅgale aparājitapallaṅke
Sunakkhattaṃ
vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājita sunakkhattaṃ maṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ supadakkhiṇaṃ kāyakammaṃ
Evameva ito dinnaṃ petānaṃ
Nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā bodhiyā mūle sakyānaṃ
Padakkhiṇe.
Tābhinetako nibbāna.
อัญชลี วันทา อภิวาท นี่ปึ๊บนะคะ สวดแล้วโรคหาย สวดแล้วรวยจริงๆ สาธุ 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 อนุโมทามิ สาธุ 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 อนุโมทามิ สาสมัครด้วยค่ะ สาธุ บอกแล้วนะ ให้อยู่ด้วยกันค่ะ เอาละค่ะ สาธุ
Namo tassa bhagavato arahato anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno naṃ janakāyamajjhe.
Dhammaṃ namassāmi.
Cando paṇṇaraso yathā, maṇi vuḍḍhāpacāyino sabbamaṅgalaṃ rakkhantu.
มั่นใจรู้สึกว่าจะมีแถวเดียวค่ะ แล้วเดินไปตรงเนี้ยค่ะ ตรงแดงๆ แค่ตรงนี้
ข้าจะไหว้พระพุทธเจ้า ทุกพระ
อุบัติตั้งเกิดเลิศล้ำเรืองรองรัศมีสีทอง ฉับพลันรังสี พระเจ้าโปรดสัตว์ทั่วโลกโลกี ว่าอะระหังสัมมาสัมพุท
ในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างอาคารปฏิบัติธรรมคณะสงฆ์ Wat Trivisudhidham อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประนมหัตถ์พระไตรรัตน์นานาแปดองค์เธอมีชาทั่วโลกธาตรี ไหว้ครู เจริญพ้น ร่วมนุ ชนะตานุสาสติ เอวังหนึ่งข้า อัญชลีค่ะเรียนเชิญนะคะตัวแทนคณะศิษยานุศิษย์เข้าถวายพานบูชาครูลำดับที่1นะคะคุณณัฐมนเทวีวิวัฒน์ประจำการที่วัดทุกวันพุธค่ะ ลำดับที่4นะคะคุณสิทธิศินีรติกานะคะผู้ชำนาญการพิเศษด้านการตอกเส้นประจำการที่วัดวันเสาร์อาทิตย์นะคะและคุณนุจรินหอมหวนผู้ชำนาญการพิเศษด้านการจัดเส้นประจำวันเสาร์อาทิตย์นะคะลำดับที่5คุณนันทิวัฒน์รักทิพย์นะคะผู้ชำนาญการพิเศษด้านการดีท็อกซ์หน้าและนั่งถ่านคุณพาพิมลแหวนทองคำค่ะหมอแพทย์แผนไทยนะคะแผนกนวดบำบัดทุกวันอังคารนะคะลำดับที่6แม่ชีบาหยันสหกิมนะคะผู้ชำนาญการพิเศษด้านการกดจุดสะท้อนเท้าทุกวันและคุณเจือจันเจือมงผู้ชำนาญการพิเศษด้านการเหยียบชาทุกวันค่ะลำดับที่7คุณพรวิทย์รายแมนนะคะ สมาธิบำบัดผู้ป่วยภายในรอบ 16:30 น.และคุณกำพลตันติวราชัยผู้ชำนาญการพิเศษด้านการจัดกระดูกเสาร์อาทิตย์ค่ะลำดับที่8นะคะคุณขจงจิตรุ่งผลหัวหน้าแผนกดูแลรับผิดชอบฝ่ายต้อนรับและงานปฐมนิเทศคุณศรีวิไลเนตรรัตนะตัวแทนแผนกครัวผู้ดูแลรับผิดชอบร่วมกับแม่ชีปรีดาโสภณกุลค่ะลำดับที่9ค่ะคุณสิริวัลแก้วเด่นศรีสกุลนะคะผู้ดูแลวารสารพิทักษ์วาไรตี้นะคะออกทุกงานเทศกาลนะคะแล้วก็คุณอรวรรณธราดุลผู้รับผิดชอบร้านพิทักษ์โอท็อปค่ะ ลำดับที่10คุณอาริยาวัชรดงศักดิ์นะคะตัวแทนกลุ่มต้มยำกุ้งจิตอาสาดูแลรับผิดชอบงานภาคสนามและคุณวราพรพงษ์เสถียรผู้ดูแลรับผิดชอบมณฑปศาลาทรงธรรมและงานตกแต่งสถานที่ลำดับที่11นะคะคุณสันสนีทองนอกตัวแทนทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์รับผิดชอบงานสื่อประชาสัมพันธ์ของวัดค่ะนะและคุณจงกลจูเมธานะคะหัวหน้าทีมพิทักษ์รักสุขภาพนะคะดูแลรับผิดชอบงานจิตอาสาให้บริการเจาะเลือดตรวจวัดความดันไขมันน้ำตาลปรึกษาปัญหาสุขภาพทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะลำดับสุดท้ายนะคะคุณพิมพ์ชนกธีรวัฒนสิงห์ผู้ดูแลแผนกลูกค้าสำคัญฝ่ายอาวุโสกรรมการและวิทยากรกิจกรรมสันทนาการคุณปวริษาสุรธรรมวิทย์หัวหน้าแผนกบริหารดูแลรับผิดชอบงานของวัดนะคะและ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มานิ บังสกุลชีวรานิ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้ ผ้าบังสกุลจีวร เดิน
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ ลำดับที่สองก็จะเป็น
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ
คุณ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิค่ะ
สาธุสาธุสาธุอนุโมทามิสวดอิติปิโสพาหุงมงคลจักรวาลใหญ่และสวดนะคะพวกเรานั่งฟังสวดค่ะ สัพพะ ทุกขมังคลังสัพพสัมปติสิทธิวินาสายา สัพพสัมป
ตุเร วา Asevanā ca bālānaṃ ca katapuññatā attasammā matā etammaṅgalaṃ ca saññamo sāni katvāna vena vināsamentu. Iti khetaṃ lokassāti. Veṅkatavaraṃ paṭibhāya jayamaṅgalāni. Munindo tantejasā tena therabhujagena arahato sammāsambuddhānubhāvena atthivena samaggiko hotu sārāhakā devatā sadā tumhe namāmi sirasā ahaṃ. Katvāna aparājitapallaṅke vācākammaṃ padakkhiṇaṃ sīse paṭhavipokkharo ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu vaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo abhiseke sabbabuddhānaṃ manokammaṃ paṇidhī te.
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ไปขอให้ท่านทั้งหลาย อิ่มเอิบน้อมจิตน้อมใจ Evaṃ ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Vivajjantu sabbarogo dhammā vaḍḍhanti sabbasaṅghānubhāvena.
ค่ะ คุณพีฉัตรพัฒน์ พิมพ์ ลำดับสุดท้ายนะคะ คุณกุลชยา ปิ่นทองค่ะ สาธุ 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 อาจจะเข้าเพลงพร้อมหรือเข้าพร้อมกันนะคะ ถ้าไม่ลำบาก จากนั้นนะคะ ออกด้านขวาค่ะ รับนะคะของที่ระลึกนะคะ หนังสือโอวาทธรรมนะคะเล่ม 7 นะคะ ใหม่เอี่ยมเลยนะคะ ออกนะคะในวันวิสาขบูชามหามงคลนะคะ โดยกองทุนพิทักษ์ศาสนวงศ์นะคะ ทีมประชาสัมพันธ์ร่วมกับนะญาติธรรมศิษยานุศิษย์นะคะ หลวงพ่อใหญ่นะคะ นะคะ ต่อยอดผ้าป่าแทน ต่อยอดผ้าป่า ค่ะมาแล้วนะคะ
11,000 นะคะ ยังเปิดนะท่านใดจะสู้นะคะกับนะคะ
19,000ประชาสัมพันธ์ 19,000
75,000 มาแล้วค่ะ 75,000 มาแล้วนะคะ 75,000 ครั้งที่หนึ่ง
ของเขาจริงๆนะคะ
75,000 ครั้งที่สอง 75,000 ครั้งที่สาม
ค่ะสาธุ มอบให้กับคุณพ่อนะคะ มอบกับพระอาจารย์ใหญ่สิคะตามสัญญานะคะเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะมุทิตาเสร็จ นะคะคุณพ่อค่ะ เดี๋ยว อนุโมทนา สาธุสาธุสาธุค่ะอนุโมทนา
มหะโขมะยัง พรหมเก อิมัง ปัญญา
วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตติสัทธาเทวมนุสสะ
ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจ
สุขโตโลกวิทูอนุตตโลกวิทูอนุตตโรปุริสปันโนสุขโตโลกโตโลกวิทูอนุตตโรวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสา วิทูอนุตตโรปุริสธัมมังเวทิตาโพวิญญูหีติสวากขาโตโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวิญญูหีติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาโตภะคะวะตาธัมโมโตยะทิทังจัตตา Purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, añjalikaraṇīyo.